ตรง อยากเข้า แหลมออก หัวโค้งขึ้นมาชนบรรทัดสีเขียว เออ ถูก ตรงมาหน่อย ตรงมาหน่อย เออ เออ แล้วขีดตรงไป ตรง หยุด ขีดตูด หยุดให้ถึงเส้นดิ ไปให้ถึงเส้น เออ หยุด แล้วก็ขีดตูด อ่ะ แล้วก็ขีดขึ้นมา หยุด แล้วก็โค้งขึ้นมา โค้งบนนะลูก เออ ถูก ถูก หยุด คราวนี้เราแหลมมาทางนี้ ขึ้นมาบรรทัดถูก ถูก อื้อหืออย่างเจ๋งอ่ะ อ่ะ วงกลมมาวอแหวน ปื๊ด อ่ะ ขีดตรงขึ้นมา ขึ้นมา โค้ง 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 เออ นั่นล่ะ วอแหวนลง ขีดตรงขึ้นมา ตรง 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 งอไปทางนู้นเหมือนทอทง สุดไปแล้ว เอาไม่เป็นไร
นั่นแหละสวย
อ่ะ เสร็จ
ขึ้นมาเลย เออนั่นแหละสวย สวยนะลูก
ออกวงกลมออกทางนู้น เออ ถูก เสร็จปุ๊บ ขีดตรงขึ้นมา ถูก อยากเข้า อยากเข้าทางนี้ เออ แล้วก็ขีดแหลมลงมา โค้งขึ้น อ่า เออ